วันนี้นะครับพาคุณผู้ชมไปวิ่งกันบ้างดีกว่านะครับกลุ่มนักวิ่งในจังหวัดเชียงใหม่จัดกิจกรรม The King of Anagami Run for Animal นะครับเพื่อช่วยเหลือสัตว์ในกองทุนสงเคราะห์สัตว์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ กลุ่มนักวิ่งในจังหวัดเชียงใหม่และกลุ่มแม่คณินคลับ จัดการแข่งขันวิ่ง The King of Anagami Run for the Animal เพื่อร่วมสนับสนุนครับช่วยเหลือสัตว์ในกองทุนสงเคราะห์สัตว์คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยได้รับการสนับสนุนจากผู้เข้าร่วมกิจกรรมวิ่งคนละ 27 บาทนะครับ 27 บาทนี้เขาแบ่งเกิน 3 ก้อนด้วยกัน เป็น 9 บาทแรกนั้นมอบให้กองทุนสงเคราะห์สัตว์ คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ 9 บาทที่ 2 นะครับ มอบให้กับกองทุนอนุรักษ์ช้างไทย และ 9 บาทที่ 3 ให้กับคลินิกสัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 16 เชียงใหม่นั่นเองครับ
โดยผู้เข้าร่วมวิ่งทั้งหมด 120 คนด้วยกันค่ะ ใช้เส้นทางการเดินธรรมชาติของอุทยานดอยสุเทพปุยค่ะ ระยะทางต่อรอบเนี่ย 6.5 กิโลเมตร ซึ่งมีนักวิ่งทำระยะได้สูงสุด 5 รอบนะคะ รวมทั้งหมด 32.5 กิโลเมตรค่ะ ใช้เวลาเพียง 3 ชั่วโมง 30 นาที โอ้โห
โอ้โหนะฮะ
รักสุขภาพกันจริง